หลายคนอาจจะเคยสงสัย ว่านิยามที่แท้จริงของความรัก มันคืออะไร อะไร ที่ทำให้คนสองคนรักกัน แล้วอะไร ที่ทำให้คนสองคนตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันตลอดไป และนี่ คือเรื่องราวความรักของคนสองคน ที่ชื่อว่าหนึ่ง กับป๋อม หนึ่งเกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2517 เป็นลูกชายคนโตในบรรดาพี่น้องสองคน หนึ่งเป็นคนมุ่งมั่น มีระเบียบวินัย ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ชอบทำอาหาร ชอบขับรถ และเป็นคนเอาใจใส่ครอบครัว หนึ่งจบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต และปริญญาโทจาก University of New South Wales ประเทศออสเตรเลีย ส่วนป๋อมเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2521 เป็นพี่สาวคนโตในบรรดาพี่น้อง 3 คน ป๋อมเป็นคนมีความมุ่งมั่น ความจำดี และเป็นคนเข้มแข็ง ป๋อมจบการศึกษาปริญญาตรีจากสถาบันพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วอะไร ที่ทำให้คนสองคน ได้มาเจอกัน
แล้วก็ไปเจอกันที่บริษัทบริษัทหนึ่งเพราะว่าผมเองก็ต้องไปประชุมเขาเองก็ต้องไปประชุมเหมือนกัน นะก็ขอเบอร์ให้น้องที่บริษัทนั่นแหละช่วยขอเบอร์ให้นะฮะ
ตอนนั้นผอมกว่านี้ป่ะ ก็เพื่อนๆก็บอกว่า ผู้ชายคนนี้น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยต้องไปรับแกตั้งแต่เช้าไปส่งที่ทำงานแล้วเขาถึงไปทำงานต่อตอนเย็นก็ต้องมานั่งรอแกแล้วก็มารับแกที่บ้านแล้วก็ไปส่งเป็นปีอ่ะจะบอกว่าไม่ใช่แค่ประเดี๋ยวประดาวอะไรเงี้ยอะไรที่ประทับใจมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเห็นเขาเป็นแบบนี้อยู่หมายถึงว่าอะไรที่เคยทำให้เราเคยประพฤติเคยปฏิบัติกับเราอย่างเงี้ยเขาก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น ของเซ็งของหวามั้งก็รู้มาว่าเราชอบกินเบียร์มาก เขาก็พยายามที่จะ พาไปร้านที่มัน มีเบียร์โดยเฉพาะแล้วก็หลายๆแบรนด์ไม่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงแรกๆเนี่ยจำนวนคนมันก็เยอะหน่อย พอ หลังๆก็จะเริ่มเหลือ2คนละ พอกินเสร็จปุ๊บแทนที่จะได้คุยกันเราก็ หลับค่ะ <laughs> เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งมากก็คือสรุปแล้วก็คือพาไปกินข้าวทานเบียร์เรียบร้อยแล้วก็พามาส่งที่บ้าน ไม่ค่อยอยากจะอ่านหนังสือไม่ค่อยอยากจะทำวิทยานิพนธ์เท่าไหร่อย่างเงี้ยจนมาปีสุดท้ายละ แอบว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำไม่จบนี้ไม่จบแน่ๆทีเนี้ยเขาไม่ให้เรียนต่อละเขาพยายามผลักดันเขาก็ช่วยก็คือว่าพาไป ห้องสมุดช่วยเรียบเรียงให้แล้วก็ช่วย เป็นกำลังใจโดยเฉพาะตอนที่ คือเราต้องใช้เวลากับมันเยอะอะอย่างเช่นอ่านหนังสือตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาปลุกละ อย่าเพิ่งหลับนะ อ่านก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวสักพักก็โทรปลุกอีกแล้ว5 ทุ่มครั้งหนึ่งเที่ยงคืนครั้งหนึ่งตี 1ครั้งหนึ่งตี 2ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราแบบโอเค เราก็รู้สึกอย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมีคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยผลักดันสนับสนุนเรา ขอบคุณมาก <laughs> ไม่รู้จะบอกไงจริงๆก็คือว่า จริงๆตอนนั้นเราก็รู้ว่ามันก็ต้องมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่เดินคนเดียวกับมีใครคนนึงเดินด้วยมันก็ต่างกัน ก็ประทับใจ เขาไม่ใช่ผู้ชายในฝันคุณหนึ่งเป็นผู้ชายที่ คงเส้นคงวาตลอดทำไงก็ไม่เคยเปลี่ยน หมายถึงว่าดีไม่เคยเปลี่ยนนะอยากให้เขาดูแลสุขภาพถ้าไม่ออกกำลังกายนี่แย่นะหากิจกรรมร่วมกันแล้วก็ชวนกันออกกำลังกาย
ประทับใจมากคือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวดีอาจจะไม่ได้ออกแนวจีจ๋ามากนะฮะแต่ว่าจะเดินกับเราได้ดีก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าการที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งเขาคงต้อง คิดมากพอสมควรนะ ก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่ได้ทำให้ไม่ว่าตั้งแต่ วันแรกที่รู้จักกันหรือจนกระทั่งปัจจุบันและในอนาคตแล้วก็บอกว่า อยากจะดูแลเขาตลอดไป ครับ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มี ครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็มีคนดูแลซึ่งกันและกันห่วงใยซึ่งกันและกันเนี่ยเขาสามารถ ทำได้หมดเลยทุกอย่าง
บางที ความรักมันอาจจะไม่มีนิยาม หรือความหมายที่แท้จริงของมันก็ได้ มันอาจไม่ใช่ดอกไม้ช่อใหญ่ มันอาจไม่ใช่คำหวาน แต่เมื่อเรามองเข้าไป และเห็นคนสองคน ที่พร้อมจะอยู่ข้างๆกัน จับมือไปด้วยกัน เราอาจจะตอบออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ แต่เราคงรู้สึกได้พร้อมกัน ว่านั่นแหละ คือความรัก